เรือล่มปากอ่าวเข้าไปปุ๊บยังไม่ได้เอ้ยครั้งที่สองเลยไปแล้วอ่ะก็คืออ่อนละทวยแล้วก็ไม่อึดไม่ถึกไม่ทนนะคะวันนี้เต้ก็เลยมีตัวช่วยที่จะทำให้สัมพันธ์รักของคุณเนี่ยลึกซึ้งแล้วก็ยืนยาวมากนะคะนั่นก็คือ Mountain Bird ตัวนี้นะคะต้องบอกอ้าวผิดท่าน <laughs> ก็จะเป็น Mountain Bird ตัวนี้นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็นกาแฟนะคะเป็นสมุนไพรบำรุงสุขภาพเพราะว่าในนี้เนี่ยเขาจะอุดมไปด้วยสมุนไพรที่เยอะมากๆนะคะมีทั้งเก๋ากี้กระชายดำนะคะปลาไหลเผือกที่เป็นสมุนไพรนะไม่ใช่ตัวปลาไหลนะเขาจะเป็นสมุนไพรที่มีชื่อว่าปลาไหลเผือกนะคะ L-arginine มี zinc แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวนี้เนี่ยเขาจะมีซูคราโรสซึ่งจะให้ความหวานแทนน้ำตาลโดยที่เขาไม่ใช้น้ำตาลเลยสำหรับใครที่เป็นเบาหวานเนี่ยสามารถทานตัวนี้ได้นะคะสามารถทานได้ง่ายเลยเพราะว่าบางคนบอกว่าโอ๊ยแฟนเราอ่ะก็มีปัญหาตรงนี้เหมือนกันอาจจะหลั่งเร็วไร้ลีลาพอมันหลั่งเร็วเนี่ยมันไม่มีลีลาอะไรต่อแล้วนะก็เลยอยากจะให้แฟนลองทานต้องบอกว่าอยากให้ลองจริงๆนะเพราะว่าวิธีการทานเนี่ยง่ายๆก็คือมันเป็นกาแฟอ่ะคุณก็ชงในน้ำร้อนนะคะก่อนที่คุณจะมีความสัมพันธ์รักแน่นแฟ้นนะคะ30 นาทีก่อนที่จะมีอะไรกันนะคะทานไปก่อนเลยนะคะแล้วที่สำคัญเนี่ยสมุนไพรต่างๆเหล่านี้เนี่ยอย่างเช่นกระชายดำนะคะหรือว่าจะเป็น เกากี้หรือว่าต่างๆที่เขารวบรวมอยู่ในนี้เนี่ยเขาจะช่วยในเรื่องของการบำรุงฮอร์โมนทางเพศช่วยในเรื่องของการหลั่งฮอร์โมน growth hormone ในร่างกายของเราทำให้ร่างกายของเราเนี่ยรู้สึกกระชุ่มกระชวยขึ้นมาและใครที่มีปัญหาแบบอย่างที่บอกว่าเล็กหลังเร็วและลีลายังเข้าไปไม่ถึงไหนเลยอ่อนละทวยแล้วคุณจะหมดปัญหานี้ทันทีทั้งผู้หญิงที่ไม่มีอารมณ์ทางเพศเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะช่วยไปเสริมสร้างสมรรถภาพทั้งทางเพศผู้หญิงทั้งทางเพศผู้ชายใครที่มีปัญหาในเรื่องนี้ไม่อยากให้ความรักของคุณจบลงเพียงเพราะเรื่องบนเตียงนะคะแนะนำเลยกับผลิตภัณฑ์ Mountain Bird ตัวนี้ถ้าใครสนใจเนี่ยก็ไปหาซื้อได้เดี๋ยวต้าจะทิ้งช่องทางการติดตามไว้ให้ตรงนี้นะคะอย่าลืมไปหามาทานกันนะ